มือใครยาวสาวได้สาวเอา จะใช้ไม่ได้กับสมุนไพรชนิดนี้ สมุนไพรไม้เถาเนื้อแข็ง แก้ปัญหาภายในของสตรี แก้ฝีภายในมดลูก ขับปัสสาวะ ขับระดูขาว เป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสาน จัดเป็นสมุนไพรที่หายาก วันนี้เรามารู้จักกับสมุนไพรชนิดนี้กัน สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาชมสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่ามีพิษสงอยู่รอบตัวเหมือนกันนะครับ เวลาเราเข้าป่านะ จะไปตัดสมุนไพรชนิดนี้ ชนิดนี้ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็คือเล็บเหยี่ยวทางอีสานจะเรียกหมากเล็บแมว ถือเป็นผลไม้ประจำถิ่นทางอีสานอีกชนิดหนึ่งที่เริ่มหายากนะครับ ตอนนี้ถ้าไปเจอข้างทางกำลังสุกดำแบบนี้นี่หลายคนไม่รอช้านะครับ หมอยาข้างบ้านก็เช่นกัน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีหนามแหลมคมนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ปรารถนาอยากจะได้กินผล เพราะว่าลูกรสชาติอร่อยเปรี้ยวหวานนะครับ เป็นผลไม้พื้นบ้านในดวงใจของใครหลายๆคน ตอนเด็กๆ อาจจะเคยชิม อาจจะเคยกินกันมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าติดใจรสชาติความเปรี้ยวอมหวานของลูกนะครับ ลูกดิบจะมีลักษณะกลมสีเขียวนะครับ รสออกเปรี้ยวฝาด ตัวนี้มีสรรพคุณนะครับนะส่วนของลูกนี่จะแก้ไอนะครับ ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอนะมีรสเปรี้ยวหวานนะครับ มีวิตามินซีสูง สามารถรับประทานได้นะครับ เด็กๆก็ชอบรับประทานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการจะเก็บสมุนไพรชนิดนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่ามีหนามที่แหลมคมตามกิ่งก้านใบ ถ้าเดินไม่ระวังนี่รับรองครับ ติดในในดงหนามแน่นอน ในส่วนในส่วนสรรพคุณก็ไม่เป็นรองใครนะครับ สรรพคุณของสมุนไพรเล็บเหยี่ยวหรือเล็บแมวนะครับ ส่วนของรากและก็เปลือกต้นนะครับ สามารถมาต้มทำเป็นยาแก้เบาหวานได้นะครับ หรือแม้แต่เอาไปเข้ายาบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยนะครับ ก็ให้ใช้ลำต้นของเล็บเหยี่ยวหรือหมากเล็บแมวนะครับ ตากแห้งใช้ต้มรวมกับกำลังเสือโคร่ง ห่อสะพายควาย ฝาง สะค้าน ข้าวหลามดง โดไม่รู้ล้ม กำลังช้างสาร ม้ากระทืบโลง มะดูก ยาหัว หรือข้าวเย็นเหนือนะครับ ใช้ต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อย สูตรนี้ใช้ทำยาดองก็ได้ไม่ผิดกติกานะครับ เล็บเหยี่ยวหรือหมากเล็บแมว เวลาสุกจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ผลเล็กๆดำๆจะดกตามกิ่งก้านมากนะครับ เนี่ยนะฮะ เยอะไปหมด แต่เวลาจะเก็บลูกนี่ต้องให้ใจเย็นๆนะครับใครรีบนี่รับรอง ได้แผลกลับบ้านแน่นอนสรรพคุณโดดเด่นของเล็บเหยี่ยวหรือหมากเล็บแมวนะครับรากมีสรรพคุณช่วยย่อยอาหารนะครับใช้ขับปัสสาวะแก้นิ่วนะครับช่วยแก้อาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารนะครับในภาวะ ที่มีกรดมากนะครับส่วนของรากและก็ต้นจะมีรสจืดและก็เฝื่อนเล็กน้อยเป็นยาที่ใช้ดูแลมดลูกภายในของคุณสุภาพสตรีนะครับ สรรพคุณจะแก้ ขับระดูขาวขับปัสสาวะ แก้ฝีมุตกิดนะครับ ฝีในมดลูกของสตรี แก้มดลูกพิการนะครับ เรียกว่าสรรพคุณดีเด่นมากนะครับเรียกว่าสรรพคุณดีมากเหมือนกันนะครับ สมุนไพรเล็บแมวหรือเล็บเหยี่ยวเป็นพืชจำพวกเถายืนต้นนะครับหรือไม้พุ่มรอเลื้อย ถ้าเกิดเดี่ยวๆจะเป็นไม้พุ่มนะครับแต่ถ้าไปเกิดใต้ร่มเงาของไม้อื่นเขาก็จะเลื้อยพันไม้อื่นขึ้นไปนะครับเถาเล็กๆกับเถาใหญ่จะมีลักษณะต่างกันนะครับเถาใหญ่หนามจะแหลมคมหนามห่างนะครับเถาเล็กนี่หนามจะถี่มากนะครับ ส่วนของใบจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับนะครับเป็นรูปไข่แกมลี ปลายใบจะแหลม นะครับขอบใบเรียบเห็นเส้นใบได้ชัดเจนผิวใบจะขรุขระนะครับ ผิวใบจะเห็นเป็นร่องใบชัดเจนนะครับ วันนี้เราก็ได้รู้จักกับสมุนไพรพื้นบ้าน นะครับอีกหนึ่งชนิดนะเป็นสมุนไพรที่เราเห็นจนชินตาบางคนก็ไม่รู้ว่ามีสรรพคุณอะไร วันนี้หมอยาข้างบ้านพามาแนะนำให้รู้จักเผื่อเรามีโอกาสได้ใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับบางบางท้องที่ก็สามารถหาง่ายนะครับบางท้องที่อาจจะเป็น สมุนไพรที่หายากนะครับครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป มีสมุนไพรอะไรเด็ดๆจะถ่ายมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับรอติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ